ก็วันนี้จะมาสอนเกมวัวนะครับ ก็ขั้นตอนแรกครับ ก็เราก็เข้าที่ Google นะครับ แล้วก็เขียนตามผมได้เลยนะครับ ก็เข้ามาที่ หน้าของเว็บเกมเลี้ยงวัวออนไลน์นะครับ ก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลด ให้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จก็หน้าตาเกมวัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็ เรามาดูกันในตัวเกมครับ ก่อนใครจะมาเล่นก็คิดดีๆนะครับ ก็การ ลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ซื้อวัวไว้หนึ่งตัวนะครับ ก็ถ้าใคร สมัครครั้งแรกนะครับ ก็จะมีวัวฟรีนะครับ วัวฟรีให้เราหนึ่งตัวครับ มีอายุการใช้งานสองวันนะครับ ก็ สองวันนี้ก็ เราจะได้อยู่ที่ได้เงินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกบาทนะครับ ก็ เจ็ดสิบหกบาทนะครับ เนี่ยเจ็ดสิบหกบาทนะครับ เราก็ ยังถอนไม่ได้ครับ เพราะว่าเราต้องเติม ลงทุนซื้อวัวนะครับ เรา กำลังศรัทธานะครับ จะสามารถซื้อวัว ตัวกี่บาทก็ได้นะครับ ขั้นต่ำสุดก็ตัวสองร้อย แปดสิบบาทนะครับ เราก็ จะคืน ทุนของเราคือ ประมาณเอ่อยี่สิบวันครับ เราคืนทุนของเราสองร้อยแปดสิบสามบาทนะครับ คืนทุน หลังจากยี่สิบวันของเราก็ กำไรของเราครับ วันละสิบกว่าบาทนะครับ มันอยู่ที่วัวนะครับ เราซื้อวัวแพงเราก็จะคืนกำไรได้เร็วกว่า แล้วก็หลังจากที่เราได้ทุนคืนนะครับ หลังยี่สิบวันเราก็จะได้กำไรนะครับ เอ่อ เช่นวัวที่ผมลงทุนครับ มัน สองร้อยแปดสิบกว่าบาทนะครับ เราก็จะได้ทุนคืนสองร้อยแปดสิบสามบาท หลังจาก ยี่สิบวันผมก็จะได้วันละสิบกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าวัวตัวแปดร้อยกว่า ผมจะได้คืนวันละ อ่า ห้าสิบกว่าบาทนะครับ ก็อยู่ที่วัวครับ ยิ่งซื้อแพงก็ อ่า จะได้แต่ละวันที่ต่างกันนะครับ ก็ สามารถไปเลือกดูวัวกันได้นะครับ หากท่านใดต้องการถอนนะครับ จะหัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ของการถอนทุกๆครั้งนะครับ ก็ผมจะทิ้ง โค้ดให้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดก็ใส่นะครับ ส่วนใครยังสมัครหรือ ดาวน์โหลดไม่เป็นเดี๋ยว ผมจะมาทำคลิปสอนในครั้งหน้าครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ และใครไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นมาขอบแถม สอบถามกันได้นะครับ